สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุรดา ธนพรสกุล ชั้นม.2/11 เลขที่ 5 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศิลปะขรัวอินโข่งค่ะ ขรัวอินโข่งมีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 ท่านคือศิลปินผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นจิตรกรเอกประจำรัชกาลที่ 4 แห่งสมัยรัตนโกสินทร์ ศิลปินไทยคนแรกที่ใช้เทคนิคการเขียนฝาผนังแบบตะวันตก นับเป็นศิลปินก้าวหน้าแห่งยุคที่ผสมผสานการดำเนินชีวิตแบบไทยกับตะวันตกเข้าด้วยกัน ซึ่งสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงยกย่องว่าขรัวอินโข่งเป็นช่างเขียนไม่มีตัวสู้ในสมัยนั้น ท่านมีความสามารถเฉพาะตัวคือ การวาดภาพธรรมชาติ โดยเฉพาะต้นไม้และการควบคุมสีให้มีความกลมกลืนกัน เกี่ยวเนื่องกัน อีกทั้งผลงานที่สร้างชื่อเสียงคือ ภาพปริศนาธรรมที่ฝาผนังภายในอุโบสถวัดบวรนิเวศ และวัดบรมนิวาส ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Couldn't give a fuck about me.